สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมการตัดกล้วยน้ำว้าเกษตรนะครับ ต้นนี้นะฮะก็เครืออยู่ตรงนี้ เริ่มสุกบ้างแล้วนะ ที่เห็นชัดๆคือ2ลูก น้ำว้าเกษตรเนี่ยเขาจะต้นค่อนข้างสูงนะแล้วก็ลูกใหญ่ น่าจะตัดประมาณนี้ ขยับต้นนี้ ทำประมาณนี้นะ ให้เขาค่อยๆโน้มไป พอแล้ว ค่อยไป ต้นกระเดาพอดีพอดีเลย <laughs> นี่โอ้โหโชคดีจังเลยคุณผู้ชม <laughs> ต้นสะเดารับไว้ได้ตัวเครือใหญ่มาก เราต้องตัดแต่งก่อนนะฮะ จะแต่งหน่อย ต้องตัดให้เห็นดูก่อนนะคุณผู้ชมนะ โอ้ อ้าวกระตะกล้องวาง นี่แหละครับคุณผู้ชม กล้วยน้ำว้าเกษตร นะลูกใหญ่ๆหนักมากๆเลยนะ เราก็จะตัดหวีกล้วยออกมาเราก็จะใช้วิธีที่เรา ทำมาได้หลายครั้งเนี่ยนะ ดูคนที่เขามีประสบการณ์เขาจะตัด ฟัน3ครั้ง แต่ทีนี้เนื่องจากไม่ค่อยสะดวกลองใช้วิธีนี้ เรากลัวไปโดนอันอื่นก็เลยต้องระมัดระวังหน่อย หวีแรกครับ น้ำว้าเกษตร หวีที่สอง หวีที่สาม หวีที่สี่ หวีที่ห้าครับ หวีที่หก หวีที่เจ็ดครับ นี่แหละครับกล้วยน้ำว้าเกษตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมด8หวีด้วยกันครับ น้ำว้าเกษตร ใหญ่มากๆ